ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแลมพาร์ดไม่กังวลเกมรุกของทีมจอร์จินโญ่รับคิดถึงแฟนบอลสุดหัวใจ แลมพาร์ดผมไม่กังวลเรื่องแนวรุกของทีม จากผลการแข่งขันในช่วงต้นฤดูกาลที่เราเคยยิงประตูใส่ทีมคู่แข่งได้มากมายมาจนถึง2เกมล่าสุดในสัปดาห์ที่แล้วกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเซบียาซึ่งจบลงด้วยสกอร์ 0-0 แลมพาร์ดมองว่าสิ่งดังกล่าวไม่ได้แปลว่ารากฐานแนวรุกของทีมมีปัญหาโดยเฉพาะในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่ติโมแวร์เนอร์และไคฮาแวสยิงประตูใส่แนวรับของเซาท์แฮมป์ตันได้อย่างไม่มีปัญหา ผมกังวลเรื่องการเล่นเกมรุกน้อยมากนะครับบอสกล่าว เป็นเรื่องปกติที่ทีมต้องใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ไม่ว่าเราจะพยายามเล่นด้วยการแทงบอลทะลุช่องหรือเท้าสู่เท้าเรายังอยู่ในช่วงต้นฤดูกาลซึ่งผมรู้ดีถึงคุณภาพและเหตุผลที่พวกเราดึงตัวติโมแวร์เนอร์กับไคเข้าสู่สโมสร ผมรู้ถึงคุณภาพที่เรามีอยู่แล้วและตอนนี้ฮาคิม ซิเยคก็ดูใกล้พร้อมจะลงเป็นตัวจริง จากความฟิตของเขาผมดีใจมากๆกับนักเตะของเรา จอร์จินโญ่เผยสิ่งที่คิดถึงที่สุดจากสมัยฟุตบอลเตะได้ตามปกติ เช่นเดียวกับทุกๆคนชีวิตในบทบาทนักเตะเชลซีนั้นไม่เหมือนเดิมในปี 2020 ตั้งแต่การล็อกดาวน์ไล่มาถึงโปรเจกต์รีสตาร์ทจนปัจจุบันเป็นโปรแกรมเตะในสนามปิดที่เข้ามาอย่างไม่มีหยุดมีหลายอย่างที่ขาดหายไปพร้อมกับประสบการณ์ใหม่ๆรวมทั้งดาวรุ่งที่แจ้งเกิดขึ้นมาด้วย ตัวจอร์จินโญ่ได้สัมผัสกับชีวิตในการล็อกดาวน์อย่างเต็มรูปแบบซึ่งเขาเล่าให้เราฟังว่าสิ่งใดที่เขาคิดถึงมากที่สุดในการเล่นฟุตบอลแบบปกติ จริงๆมันคือบรรยากาศนี่แหละครับเพราะมันเป็นส่วนที่น่าทึ่งของฟุตบอลและผมก็คิดถึงจริงๆเวลาที่ออกไปลงสนามผมรู้สึกได้ถึงแฟนบอลและพลังงานของพวกเขาแต่ว่าตอนนี้ไม่มีกองเชียร์ในสนามแล้ว คุณต้องคอยกระตุ้นตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมและสตาฟแต่พอออกไปเล่นแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยก็ถือเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เป้าหมายการย้ายยืมตัวของลอฟตัสชีก รูเบน ลอฟตัสชีกหวังว่าการค้าแข้งแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้กับฟูแล่มจะดำเนินไปอย่างดีเหมือนสมัยที่เขาย้ายไปเก็บประสบการณ์กับคริสตัลพาเลซกองกลางวัย 24 ปีมีเป้าหมายที่จะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอที่คราเวนคอตเทจหลังจากต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บข้อเท้ายาวนาน 13 เดือนซึ่งเขาหวังว่าการย้ายมาเล่นในครั้งนี้จะเปลี่ยนไปด้วยสิ่งดีๆเหมือนเคยทำไว้ในถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คเมื่อฤดูกาล 2017-2018 ผมได้เรียนรู้หลายอย่างจากการยืมตัวไปเล่นให้พาเลซกองกลางทีมชาติอังกฤษกล่าว ผมได้สัมผัสประสบการณ์มากมายในพรีเมียร์ลีกและมันเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางการเล่นให้ทีมชาติของผมด้วย หวังว่าฟูแล่มจะสามารถทำได้เหมือนกันหลังจากที่ผมต้องพักรักษาตัวอย่างยาวนานผมอยากรื้อฟื้นความรู้สึกเดิมๆในเกมการแข่งขันอีกครั้งนี่คือเหตุผลที่ผมย้ายมาที่นี่เกมพวกนั้นสำคัญกับผมมากหากผมไม่ย้ายไปเล่นให้พาเลส ผมก็คงไม่ได้ติดทีมชาติอังกฤษ จากผลการแข่งขันในช่วงต้นฤดูกาลที่เราเคยยิงประตูใส่ทีมคู่แข่งได้มากมาย มาจนถึง 2 เกมล่าสุดในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งผลการแข่งขันจบลงด้วยสกอร์ 0-0 นี่คือทัศนะล่าสุดของแฟร้งค์ แลมพาร์ดว่าด้วยเรื่องของการสร้างสมดุลให้ทีมสิงโตน้ำมันครามในการสู้ศึกฤดูกาลนี้ ติโก้ซินวากับเกมในวันเสาร์นั้นเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมเลย กับการเป็นกองหลังที่มีสมาธิตลอดช่วงเวลาของเกมการแข่งขัน ไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวเขาเองด้วยนะ แต่ยังส่งผลมายังคนรอบข้างด้วย นั่นเป็นข้อดีมากๆเลยครับ ความสมดุลในทีมเป็นสิ่งที่เราจะทำให้ได้อย่างต่อเนื่องในบางครั้ง พวกเรามีพื้นที่เล่นที่ดีแล้ว เราไม่ได้มีโอกาสเห็นในสิ่งที่ติโมรวมถึงใครทำได้อยู่บ่อยๆ หรือแม้แต่สิ่งที่คริสเตียนนั้นเคยทำได้ แต่ผมก็คิดในแง่ดีว่าเราเองก็เล่นเกมรับกันได้ดีมาก และบางครั้งเราก็คุมเกมได้ด้วย เพียงแต่เราหาโอกาสจบสกอร์ไม่ได้เหมือนอย่างที่เราเคยมี ผมกังวลเรื่องการเล่นเกมรุกน้อยมากนะครับ บอสกล่าวต่อ เป็นเรื่องปกติที่จะต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าความสัมพันธ์ในเกมรุกจะเริ่มต่อกันติดได้ เป็นเรื่องปกติที่ทีมต้องใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ ไม่ว่าเราจะพยายามเล่นด้วยการแทงบอลทะลุช่อง หรือเท้าสู่เท้า เรายังอยู่ในช่วงต้นฤดูกาล ซึ่งผมรู้ดีถึงคุณภาพ และเหตุผลที่พวกเราดึงตัวติโมกับไคเข้าสู่สโมสร ผมรู้ถึงคุณภาพที่เรามีอยู่แล้ว และตอนนี้ฮาคิม ซิเยคก็ดูใกล้พร้อมจะลงเป็นตัวจริงจากความฟิตของเขา ผมดีใจมากๆกับนักเตะของเรา แลมพาร์ดไม่ใช่กุนซือคนเดียวที่เจอกับผลการแข่งขันที่หลากหลายในช่วงต้นฤดูกาล โดยเขาพิจารณาถึงคำถามที่ว่าทำไมแต่ละทีมที่ถูกคาดหมายว่าจะขึ้นไปอยู่อันดับหัวตารางไม่ห่างไกลกันมากนัก มันก็เป็นเรื่องยากที่จะบอกได้นะครับ เพราะมันมีอยู่หลายปัจจัย บางทีการไม่มีแฟนบอลเข้าชมเกมในสนาม ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่แค่รู้สึกว่ามันอาจจะเกี่ยว ถ้าให้พูดถึงทีมของเรากับหลาย ๆ ทีมที่อยู่ในอันดับท็อปของลีกตอนนี้ พวกเขาจบฤดูกาลล่าสุดในนัดที่พวกเราแข่งขันกับวูฟเกมสุดท้ายของซีซั่น แต่จากนั้นเราลงเล่นใน FA คัพนัดชิงชนะเลิศในสัปดาห์ต่อมา เราไปแข่งที่มิวนิก ผมจึงไม่สามารถให้นักเตะได้มีวันหยุด จากนั้นพวกเขาก็ได้พักกัน 2 สัปดาห์ เมื่อเรากลับมาทำการแข่งขันฤดูกาลนี้ เรามีนักเตะหลัก10 คนที่ต้องกักตัวเป็นเวลา 2 สัปดาห์ แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ผมไม่ชอบแก้ตัวใดๆ เพราะคุณเองก็ไม่สามารถจะใช้ข้ออ้างได้นานนักหรอก คุณต้องก้าวต่อไป แต่แล้วเราก็มีนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาร่วมทีม ฟุตบอลเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ในสนาม และนั่นคือสิ่งที่คุณได้ทำในการซ้อม และตอนนี้เรากำลังทำแบบนี้กับนักเตะในเกมการแข่งขัน เพื่อพยายามปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นกว่านี้ ดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ ที่ผลการแข่งขันอาจจะได้รับผลกระทบ เมื่อคุณเอ่ยถึงทีมที่รับการคาดหวังไว้ว่าจะรั้งอันดับต้นๆของตารางคะแนน ถ้าพูดถึงทีมตัวเอง เราก็ต้องทำงานและพัฒนากันต่อไป เพราะผมเองก็มีความเชื่อมั่นอยู่เต็มเปี่ยม กับสิ่งที่เรามีกันอยู่ในทีม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เราก็แสดงให้เห็นแล้วถึงความสามารถในการเล่นเกมรับ เก็บคลีนชีตและลงเล่นด้วยความยืดหยุ่น ซึ่งผมแฮปปี้เลยนะ เพราะผมไม่ค่อยจะกังวลเรื่องความสัมพันธ์เหล่านั้น กับผลงานในแดนหน้าของสนาม เพราะหลายๆอย่างเป็นเรื่องของความสามารถส่วนตัว ซึ่งแน่นอนว่าตัวรุกของเรามีสิ่งดังกล่าว Best XI African Ultimate Team จัดทีม 11 สุดยอดผู้เล่นแอฟริกาที่เคยเข้ามาค้าแข้งในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก 1. ผู้รักษาประตู เอดูอาร์ เมนดี้ หลายคนคงสงสัยว่าในด่านป้ายแดงชาวเซเนกัลของเชลซีที่เพิ่งจะย้ายมานี้ คือผู้รักษาประตูจากทวีปแอฟริกาที่ดีที่สุดแล้วจริงหรือ อันนี้คงต้องรออนาคตเป็นตัวตัดสินผลงาน แต่หากมองย้อนไปในอดีตลีกสูงสุดของอังกฤษแทบไม่มีผู้รักษาประตูจากการทวีปคนใดที่สามารถยึดตำแหน่งมือหนึ่งของทีมได้เลย และจากฟอร์มที่ลงเล่นให้สิงห์บลูนัดก่อนๆบอกได้เลยว่าเมนดี้มีดีที่จะรอโชว์ให้แฟนๆพรีเมียร์ลีกได้ดูกันอีกเยอะแน่นอน 2. แบ็คขวาโลรองเอตาเม่ อดีตแบ็คขวาระดับตำนานชาวแคเมรูนของอาร์เซนอลและพอร์ตสมัธที่อาร์แซนเวนเกอร์ ทุ่มเงินเกือบ 10 ล้านปอนด์ดึงตัวร่วมทีมในปี 2000 โดยเจ้าตัวประสบความสำเร็จอย่างสูงกับทีมปืนใหญ่ด้วยการเป็นตัวหลักในทีมชุดไร้พ่ายเมื่อปี 2004 เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วถึง 2 สมัยและ FA คัพอีก 4 สมัยด้วยกัน 3. เซนเตอร์แบ็กโคโลตูเร่ กองหลังจอมแกร่งชาวไอวอรี่โคสต์ที่เคยค้าแข่งกับทีมใหญ่ถึง 3 ทีมด้วยกัน ประกอบด้วยอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และลิเวอร์พูล ลงเล่นในลีกสูงสุดรวม 354 นัด ทำได้ 12 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ แถมเคยคว้าแชมป์ลีกกับปืนใหญ่และเรือใบสีฟ้า ทีมละ 1 สมัยอีกด้วย 4. เซนเตอร์แบ็กเซบาสเตียนบาซง ปราการหลังตัวกลางชาวแคเมรูนที่แจ้งเกิดกับนิวคาสเซิลก่อนจะมาโด่งดังกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ในช่วงยุคทองสมัยกุนซือแฮร์รี่เลดแนปแถมหลังจากนั้นยังย้ายไปเล่นให้กับวูฟแฮมตันวัตฟอร์ดและนอริชซิตี้รวมแล้วลงเล่นในลีกสูงสุดไปแล้วกว่า 177 เกมด้วยกัน 5. แบ็กซ้ายเบอร์นัวอัสซูเอกโต แบ็กซ้ายจอมบุกชาวแคเมรูนที่แจ้งเกิดและโด่งดังกับท็อตแนมฮอสเปอร์โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมไก่เดือยทองเป็นระยะเวลาถึง 8 ฤดูกาลด้วยกัน ลงสนามไปทั้งสิ้น 155 นัดในพรีเมียร์ลีกยิงได้ 4 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ด้วยกัน 6 กองกลางมิเชล เอเซียง ยอดกองกลางชาวกาน่าของเชลซีที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกให้เป็นตัวรับที่ดีที่สุดในโลก โดยเจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับสิงโตน้ำเงินครามถึง 9 ปี น่าเสียดายที่ต้องมาถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนัก จนไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้ แต่อย่างไรก็ตามมิดฟิลด์รายนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์คว้าแชมป์ร่วมกับทีมมาแล้วครบทุกรายการ ตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2014 7 กองกลาง ยายาตูเร่ กองกลางชาวไอวอรี่โคสต์ที่ยุคหนึ่งเคยเป็นเดอะแบกของแมนเชสเตอร์ซิตี้แถมยังถูกยกให้เป็นกองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานั้น กระทั่งการมาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาบทบาทของเขาก็ค่อยๆ ลดน้อยลง จนย้ายออกจากทีมไปเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยาย่าประสบความสำเร็จอย่างสูงกับเรือใบสีฟ้า จากการลงสนามในลีกไปทั้งสิ้น 230 เกม ทำได้ 59 ประตูกับอีก 35 แอสซิสต์ด้วยกัน 8 ปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์คงไม่ต้องบรรยายอะไรมากสำหรับหัวหอกตัวชูโรงของลิเวอร์พูลณปัจจุบันอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี 2017 เจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มเทพพาหงแดงกวาดแชมป์รายการต่างๆมาครองได้เป็นว่าเล่นไม่เว้นแม้แต่แชมป์ลีกที่รอมานานถึง 30 ปีแถมจนถึงตอนนี้แข้งชาวอียิปต์ลงสนามในลีกไปแล้ว 127 นัดทำไปถึง 81 ประตูกับอีก 33 แอสซิสต์ด้วยกัน 9 ปีกซ้ายซาดิโอมาเน่อีกหนึ่งตัวชูโรงของลิเวอร์พูลยุคปัจจุบันที่เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญในการพาหงแดงประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ หอกชาวเซเนกัลย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมายังถิ่นแอนฟิลด์ในปี 2016 โดยค่าตัวกว่า 20 ล้านปอนด์และลงสนามให้กับทั้งสองสโมสรในลีกไปแล้วถึง 199 นัดยิงได้ 88 ประตูกับอีก 36 แอสซิสต์เลยทีเดียว 10 กองหน้าปีแอร์เอมริกโอบามยอง ยอดศูนย์หน้าชาวกาบองที่แจ้งเกิดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเป็นอาร์เซนอลที่ยอมควักเงินเกือบ 60 ล้านปอนด์มาร่วมทีมในช่วงต้นปี 2018 ซึ่งเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยการระเบิดฟอร์มเก่งยิงประตูถล่มทลายกับทีมไปถึง 55 ประตูจากการลงสนามในพรีเมียร์ลีก 91 เกมแถมยังมีดีกรีเป็นถึงดาวซัลโวของลีกเมื่อปี 2018 ถึง 2019 อีกด้วย 11 กองหน้าดิดิเย่ ดร็อกบา ปิดท้ายกันที่ยอดกองหน้าฉายาแมลงสาบผู้ที่กองหลังหลายๆคนต่างยกให้เป็นหัวหอกที่รับมือยากที่สุดคนหนึ่งแห่งยุคอย่างดิดิเย่ ดร็อกบาดาวยิงชาวไอวอรี่โคสต์ของเชลซี ที่ระเบิดฟอร์มเก่งพาสิงห์บลูคว้าแชมป์มามากมายตลอด 8 ปีกับสโมสรโดยเคยคว้าแชมป์ลีกกับสิงโตน้ำเงินคราม 4 สมัย FA คัพ 4 สมัย EFL คัพ 4 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย โดยลงสนามให้ทีมในเกมลีกไปทั้งสิ้น 254 นัดทำได้ 104 ประตูกับอีก 63 แอสซิสต์ด้วยกัน สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2563 1. ข่าวฟุตบอลยุโรป ดิบาล่าจอต่อสัญญายูเวนตุส รายงานจากสกายสปอร์ตสื่อในอังกฤษเปิดเผยว่ายูเวนตุสกำลังอยู่ระหว่างตั้งโต๊ะเจรจาต่อสัญญากับเปาโล ดิบาล่าดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 26 ปี หลังเจ้าตัวตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา 2. ข่าวฟุตบอลยุโรปเป้าหมายเอ็มบัปเป้ก่อนบอกลาเปแอสเช รายงานจากโก .com เปิดเผยว่าคิเลียน เอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าวันอาทิตย์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 21 ปีตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ก่อนที่เจ้าตัวจะบอกลาต้นสังกัดสู่บิ๊กทีมโดยเจ้าตัวตกเป็นข่าวหนาหูกับทั้งเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลในซัมเมอร์ที่ผ่านมา 3. ข่าวฟุตบอลยุโรปมิลิกเตรียมจอยทีมพรีเมียร์ลีกเดือนมกราคม เกาโชแมกกาโตสื่อในอิตาลีรายงานว่าอาคาดิอุสมิลิกหัวหอกทีมชาติโปแลนด์วัย 26 ปี สังกัดนาโปลีเตรียมที่จะบอกลาต้นสังกัดในตลาดแข้งเดือนมกราคมนี้โดยมีท็อตแนมฮอสเปอร์และเอเวอร์ตันจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด 4. ข่าวฟุตบอลยุโรปโมดริชบอกตัวเองแก่เกินรีเทิร์นสเปอร์ตามรอยเบล ลูก้า โมดริช มิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียวัย 35 ปีสังกัดเรอัลมาดริดให้สัมภาษณ์ผ่าน 442 ระบุว่าเจ้าตัวอายุมากเกินไปที่จะตามรอยแกเรตเบลหวนคืนสู่อดีตรังเก่าอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ หลังจากที่เบลโยกหนีราชันชุดขาวค้าแข้งกับพลพรรคไก่เดือทองภายใต้สัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ 5 ข่าวฟุตบอลยุโรปทางแยกรามอสกับชุดขาว อาร์สื่อในสเปนเปิดเผยว่าเรอัลมาดริด ได้ยื่นข้อเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเซร์คิโอ รามอสปราการหลังชาวสเปนวัย 34 ปีเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์นี้ถ้าว่าเซนเตอร์แบ็กจอมเก่าต้องการสัญญายาว 2 ปีจากทัพราชันชุดขาว 6 ข่าวฟุตบอลยุโรป กราเวนเบิร์สดาวรุ่งอาแจ็กซ์เนื้อหอม ไรอันกราเวนเบิร์สมิดฟิลด์ชาวดัตช์วัย 19 ปีสังกัดอาแจ็กซ์ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของยูเวนตุสและบาร์เซโลนาตามการรายงานจากตุ๊โตสปอร์ตสื่อในอิตาลี ทั้งนี้กราเวนเบิร์สได้เดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ของอาแจ็กซ์ตั้งแต่เมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนและกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของพวกเขาในเวลานี้จากการลงเล่น 5 นัดเมื่อรวมทุกรายการโดยทำได้ 2 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ 7. ข่าวลิเวอร์พูล คืบหน้าตัวแทนฟานไดค์ของหงแดง รายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูล ในการควานหาตัวแทนเฟอร์กิลฟานไดค์ระบุว่า เจอเกนคล็อปยังคงพอใจจับคู่กันระหว่างฟาบินโญกับโจโกเมสตลอดทั้ง2เกมที่ผ่านมา และไม่คิดว่าการขาดปราการหลังชาวดัตช์จะทำให้ทีมเจอกับวิกฤตแต่อย่างใดทำให้หงแดงยังไม่คิดที่จะเดินหน้าอย่างจริงจังในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม 8. ข่าวลิเวอร์พูลมิลเลอร์โยงคาบักกับหงแดง มิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลได้เปิดฉากตั้งโต๊ะเจรจากับชาลเก้หารือถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโอซานคาบักเซนเตอร์แบ็กทีมชาติตุรกีวัย 20 ปีเพื่อเป็นตัวแทนของเฟอร์กิลฟันไดซึ่งได้รับบาดเจ็บโดยคาดว่าเจ้าตัวจะมีมูลค่าราว 20 ล้านปอนด์ 9. ข่าวลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดจับตาฟีมิโน โตโดฟีคาเยสสื่อในสเปนเปิดเผยว่าโรเบโตฟีมิโนกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย 29 ปีของลิเวอร์พูลตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของเรอัลมาดริดภายใต้การนำของฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรโดยทัพราชันชุดขาวได้จับตาสถานการณ์ของฟีมิโนอย่างใกล้ชิดในซัมเมอร์ที่ผ่านมาและพร้อมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มตัวในซัมเมอร์ 2021 นี้ 10. ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮาแลนด์ยังคงเป็นเป้าหมายหลักผีแดง รายงานจาก The Athletic สื่อในอังกฤษชี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนนาโซชายังคงตั้งเป้าที่จะคว้าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าวันคิดวัย 20 ปีทีมชาตินอร์เวย์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพโดยเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญามูลค่า 68 ล้านปอนด์ซึ่งจะมีผลในซัมเมอร์ 2022 นี้ 11. ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแผน 2 หากผีชวดซานโช ทอล์กสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะพิจารณาดีลอาดามาตราโอเล่แข้งริมเส้นรอบจัดทีมชาติสเปนจากวูฟเป็นทางเลือกหากพวกเขาไม่สามารถคว้าตัวเจดอนซานโชจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยคาดว่าพลพรรคหมาป่าจะตั้งราคาแข้งรายนี้ไว้แต่หลัก 90 ล้านปอนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ